อันนี้ไม่ใช่ของเล่นนะเรียกว่าเป็น gadget แล้วกัน จะใช้คู่กับสิ่งนี้ อันนี้คือตัวนี้จะเป็นอุปกรณ์ที่ใช้คู่กัน เป็นภาษาไทยด้วยนะครับ การที่เราซื้อแบบพับได้เนี่ยจุดจุดประสงค์เลยก็คือ
ก่อนจะไปชมคลิปนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ครูออมด้วยนะครับ ตอนนี้ครูออมมีปุ่ม Super Thanks ด้วยนะครับ สามารถใช้ Super Thanks เนี่ยคนละนิดคนละหน่อยก็ได้ครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับครูออมนะครับ ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอให้ชมคลิปอย่างสนุกสนานนะครับ เราได้สาระนะครับผม
สวัสดีครับพบกับครูออมอีกแล้วนะครับ วันนี้นะจะมีอุปกรณ์ชนิดหนึ่งนะ อันนี้ไม่ใช่ของเล่นนะ เรียกว่าเป็น gadget แล้วกัน จะใช้คู่กับสิ่งนี้ อันนี้คือ จี พี ดี Win Mini นะ ตัวนี้จะเป็นอุปกรณ์ที่ใช้คู่กัน เดี๋ยวจะมา unbox กันนะว่าไอ้นี่คืออะไรนะ แล้วมันใช้คู่กันได้ดีหรือเปล่านะอ่ะไปดูกันดีกว่านะครับ เราจะมา unbox นะครับว่าสิ่งนี้มันคืออะไรกันแน่นะครับ ไปชมกันดีกว่านะครับ น่าเห็นละเห็นกันละเห็นกันละนะนี่นั่นก็คือสิ่งนี้นะครับ คีย์บอร์ดบลูทูธนะครับพับได้นั่นเองนะครับนี่ให้ดูรอบๆนะครับเอ๊ะจริงๆตอนสั่งก็มันเขียนยี่ห้อว่า OKER นะอ่า OKER ก็เป็นเป็นแบรนด์ที่เรารู้จักกันในประเทศไทยมานานมากตั้งแต่ความเด็กๆเลยนะทำ gadget นะทำ gadget ของพวกอุปกรณ์ไอทีเยอะมากเช่นพวกคีย์บอร์ดเมาส์จอยเกม OKER จะบอกว่า OKER นี่เป็นแบรนด์ที่ทนทนทานนะบอกว่าเราคลิปนี้ไม่มีสปอนเซอร์ซื้อเองจ่ายเองมาดูกันดีกว่าข้างในหน้าตาเป็นจังไหนนะฟืด นี่ เป็นภาษาไทยด้วยนะครับ มามาดูก่อนว่ามีอะไรบ้างก็จะมีเนี่ยมีคู่มือให้นะครับมีสองอันนะครับก็มีอันนี้น่าน่าจะเป็นสายชาร์จนะครับแน่จริงด้วยนะครับตอนนี้เราเจอจุดสังเกตแรกนะครับว่าตัวนี้มันเป็นมินิ ยู เอส บี นะครับสำหรับครูออมถือว่าเก่ามากนะครับ <laughs> พอเป็นมินินี่มันหามันหาชาร์จยาก นะครับช่างมันเรื่องนี้ช่างมันเอาอันนี้ก่อนดีกว่านะ รูปร่างเป็นยังไงโอเคหน้าตาก็เหลี่ยมๆอย่างนี้นะเป็นคีย์บอร์ดพับสองตอนแบบนี้แค่นี้เลยจบเลยนะที่ซื้อมาเพราะมันมี touch screen ตรงนี้คีย์บอร์ดที่ขนาดก็พอใช้ได้นะครับชอบตรงมันพับได้แค่นั้นแหละโอเคเดี๋ยวเรา จะไปว่าเรื่องสเปคกันต่อนะครับโอเคนะครับสำหรับรุ่นของมันนะครับจะเป็น OKER Keyboard Bluetooth นะครับรุ่น บี ที ศูนย์ สาม สาม นะราคานะครับเดี๋ยวบอกราคาก่อนเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าไม่แพงนะไม่แพงอยู่ที่อันนี้ซื้อมาหกร้อยห้าสิบบาทถูกมากเอาแบบไม่มีแบรนด์นะมันถูกกว่าแหละแต่ถ้าเกิดเอาแบบมีแบรนด์อะนะอันนี้ถือว่าถือว่าราคาดีนะปกติราคาจะประมาณพันหลักพันอ่ะเดี๋ยวเรามาพูดถึงสเปคคร่าวๆมันก่อนนะครับอย่างแรกเลยนะมันพับได้สามตอนนะเป็นแม่เหล็ก คือเวลาพับแหละตรงเนี้ยมันจะมีความเป็นแม่เหล็กเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ย เป็นแม่เหล็กนะครับแล้วก็ความกว้างมันนะครับความกว้างของมันเลยจะอยู่ที่ตรงนี้นะกว้างสามสิบนะครับสูง เก้าจุดเจ็ด เซนนะ ความหนานะครับตรงความหนาเนี้ยหนาประมาณแปดมิลก็ไม่บะไม่หนาเท่าไหร่นะ มือถือหนากว่าเนี่ยเห็นไหมมือถือหนากว่าเห็นไหมอ่าแล้วน้ำหนักนะครับน้ำหนักจะอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดกรัมนะครับนะเบาเบามากเบามากเนี่ยโอเค ที่ซื้อเพราะมี touchpad นี่แหละ แล้วก็พอเชื่อมต่อก็มีตามนี้นะครับนะครับ ก็จะมีเป็น ยู เอส บี เป็น mini micro เรียก micro micro ยู เอส บี นะครับก็ดูใช้งานไม่ยากนะครับ ใช้กับอะไรได้บ้างนะ ใช้ใช้ได้แน่ๆเนี่ยก็คือ Android ได้ มือถือได้ ใช้มือถือได้ ใช้กับ iPad ได้ ใช้กับ iPhone ได้ ใช้กับคอมได้ คือหลักๆคือคือใช้ใช้ได้ตามปกติแหละ คือคือยังไงก็ใช้คอมได้นะ มั่นใจเลยใช้คอมได้แน่พวกบลูทูธจะใช้ Android ได้แน่ๆนะครับ เพราะส่วนใหญ่สร้างมาเพื่อ Android นี่นะครับ ใช้ได้ สาม แพลตฟอร์มเลยนะครับ ก็คือใช้กับ Android ได้กับ iPhone ได้เนี่ยเห็นไหมแบตเตอรี่นี่เขาบอกเลยว่าถ้าไม่ได้ใช้จะอยู่ได้ถึง ห้าร้อยหกสิบ ชั่วโมงนะ ห้าร้อยหกสิบ ชั่วโมงมันกี่มันกี่วันวะยี่วันหนึ่งมันยี่สิบชั่วโมงดูแล้วเป็นเดือนอะนะน่าอยู่ได้นานนะ ใช้นะแบบใช้เพลินๆเลยแบบต่อเนื่องเลย สี่สิบแปด ชั่วโมง คือใช้แบบแหลกลาเลยพิมพ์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 ทั้งวันพิมพ์ตลอดเวลาต่อเนื่องได้ สี่สิบแปด ชั่วโมง ระยะการใช้งาน สิบ เมตร ก็ถือได้ไกล สิบ เมตร โอเค บางคนอาจจะนึกไม่ออกนะว่าคีย์บอร์ดเนี่ยตัวเนี้ยพอมันไปเทียบกับคีย์บอร์ดทั่วๆไปอ่ะนะมันใหญ่ประมาณไหนนะนี่คือคีย์บอร์ด full size ของ Logitech นะ เปรียบเทียบเลยนะ ตัวนี้นะครับตัว OKER เนี่ยก็จะใหญ่ประมาณนี้แค่นี้เอง ปุ่มขนาดปุ่มเห็นป่ะ ปุ่มสุดนั้นไม่ไม่นับไอ้ตรงนี้นะ แค่นี้เองเนี่ยใหญ่ประมาณนี้เองนะครับ เล็กป่ะ จิ๋วหนึ่งนะจึงหนึ่งนี่ขนาดลง touchpad ด้วยนะพูดง่ายคือพื้นที่อ่ะมันแค่นี้เองครับ ถ้าเราเทียบมันคีย์บอร์ดพวก Harm นะอะไรเงี้ย อันนี้ก็เป็น Logitech ที่เคยทำรีวิวไว้นะ เอ็ม เอ็กซ์ Mini Key นะ ปุ่มหลุดไปค่าอายจังเลย ก็ใหญ่ประมาณเนี้ยกว้างเท่ากันเลยนะเลยมานิดนึงเองกว้างมาพอกันเลย ก็คือพูดง่ายคือใหญ่เท่าไอเนี่ยความกว้างเท่ากับไอตัว เอ็ม เอ็กซ์ Mini คือมันมันเลยมันจิ๊ดนึงเลยมันจิ๊ดเดียวเองเห็นไหมประเด็นอยู่ที่ว่าจะปุ่มมันจะกดถนัดไหมนะครับอ่ะเปรียบเทียบกับอีกอันนึงก็คือคีย์บอร์ด iPad นะครับ คือขนาดเท่าคีย์บอร์ด iPad นะขนาดเท่าๆกัน แต่มาดู layout ปุ่มนิดนึง เห็นมันมีมันมีระยะห่างเห็นไหมครับ มีขนาดที่ใหญ่กว่า ปุ่ม Caps Lock เขาว่ามันอันเล็กสั้นเห็นไหมครับ อันนี้มัน Caps Lock ยาว Enter ก็สั้นเห็นไหมครับ ดังนั้นพื้นที่ตรงนี้ครับมันจะกว้างกว่านะครับสิ่งที่ครูออมหวังเลยนะ คือพิมพ์แล้วมันแล้วมันจะมันจะถนัดมือนะนี่คือสิ่งที่ต้องการนะ ประโยชน์ของการที่เราพับได้คือนะบางคนอาจจะแบบนั่งคิดในใจอ๋อพี่พับได้เนี่ยเพราะว่ามันจะได้เล็กลงใช่ไหมแล้วก็ใส่กระเป๋าได้ง่ายขึ้นใช่ไหมนะอันนั้นส่วนหนึ่งครับ pain point หลักๆ คืออ่ะให้ดูอันนี้เลย อันการที่มันพับไม่ได้นะครับไม่ไม่ไม่มีเคสอะไรเพราะเนี่ยมันไปขูดกับกระเป๋าครับหลุดออกมาครับเนี่ยหลุดเลยหายไปเลยแล้วก็มันไม่ได้หายนะยังอยู่แหละแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือพวงประกอบกลับไม่ได้มันหักเลยไอ้นี่เหมือนกันนะตอนที่พวงยัดลงไปในกระเป๋านะแบบเห็นชัดเลยว่าปุ่มเนี้ยมันมันอย่างเงี้ยมันแหวกเงี้ยชัดเจนอย่างเงี้ยเออซึ่งเป็นไปได้ว่าเวลาที่เรายัดลงไปอ่ะถ้าเรารีบนะ ปุ่มหลุดครับแต่ถ้าพับอ่ะมันปุ่มไม่หลุดนะครับดังนั้นการที่เราซื้อแบบพับได้เนี่ยจุดจุดประสงค์เลยก็คือประหยัดพื้นที่หนึ่งและสองก็คือลด damage ของปุ่มนะไม่ให้ปุ่มมันชนกับพวกขอบกระเป๋าเลยพวกนี้นะเออนี่คือสำคัญมากนะครับเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราจะลองมาเอามา connect ดูนะว่ามันใช้งานได้จริงหรือเปล่านะครับ ก็คือเราจะใช้ตัวนี้ จี พี ดี Win Mini นะครับ ก็คือตัว handheld เกมของเรานะ เป็น Windows นะครับ ทีนี้เวลาเปิดใช้นะครับ ก็นี่มันจะมีตรงมุมนี้นะครับ มันจะมี off on เห็นป่ะ พอเสร็จแล้วเปิดเสร็จปุ๊บ มันจะขึ้นไฟ เนี่ยขึ้นอย่างเงี้ย ขึ้นไฟบลูทูธนะ มันจะขึ้นมาแป๊บหนึ่งเราก็ดับไปนะครับ ให้เรากดปุ่มนี้ค้างนะครับ ปุ่มนี้ค้าง กดค้างไปปุ๊บ ให้มันกระพริบครับ อย่างเงี้ย เนี่ยกระพริบอย่างเงี้ย เนี่ยพอเสร็จแล้วนะครับ อ่ะมาดูในนี้กันดีกว่า เราก็เข้าไปที่บลูทูธของเขานะครับ search บลูทูธได้เลยนะ แล้วก็กดตรงนี้ อ่ากดปุ๊บ เนี่ยเราก็หา นี่ ตรงนี้หาคำว่าบลูทูธนะครับ ปุ๊บ มันจะขึ้นมานะครับว่าบลูทูธ สามจุดศูนย์ คีย์บอร์ดนะครับ connecting ไปนะครับ เรียบร้อย connect แล้ว เดี๋ยวมาดูซิว่าใช้แล้วมันจะโอเคไหม ใช้ได้เลยไหม นี่ใช้ได้เลยครับ อ่ะดูซิมันจะโอเคไหม ถ้าใช้ อ่ะ Google Chrome เปิดเว็บคุยเฟซนะครับ ไม่หน่วงเท่าไหร่ ไม่รู้สึกหน่วงนะ ดูจากนิ้วครูนะ ฟึบ เห็นป่ะ ฟึบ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 ขออย่างเดียวพิมพ์เราไม่ก็พิมพ์เราไม่หนืดก็พอละ อืม ก็ไม่แย่เท่าไหร่นะ แต่ยังไม่ดีแบบสุดๆ ปุ่มเสียดายปุ่มข้างบนมันเล็กไปหน่อยนะ ปุ่มข้างบนเนี่ยมันเล็ก โอเค ก็เดี๋ยวประมาณนี้แล้วกันนะ เดี๋ยวลองเอาไปใช้จริงดูก่อนว่าเป็นยังไงสำหรับตอนชาร์จนะครับ ก็ก็สามารถเสียบเนี่ยตัวสาย ยู เอส บี นะครับ นี่เสียบไปได้เลยอย่างงี้ปึ๊บ มันจะมีไฟสีแดงขึ้นนะครับ ถ้ามันชาร์จเต็มมาไฟมันจะมันจะดับไป ประมาณนี้ชาร์จก็ไม่มีอะไรเหมือนทั่วๆไปนะครับ เดี๋ยวจะลองเอาใช้จริงดูนะว่ามันนานจริงหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวจะมาจัดเต็มนะครับ จัดเต็ม Workstation การทำงานเลยนะว่าถ้าเราเอาใช้เจ้านี่นะครับใช้เจ้านี่นะครับ คราวนี้ครูออมจะใช้คู่กับตัว จี พี ดี Win Mini นะ อันนี้นะ ถ้าเกิดเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย เราจะมันจะเป็นยังไง มาดูกันดีกว่านะครับ สิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ จะมีตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นเรียกว่า hub ก็ได้ เรียก dongle ก็ได้ เรียก hub ดีกว่านะ ยู เอส บี hub นะ แต่ตัวนี้ Type C นะ เราจะใช้แยกออกมาเป็นเนี่ย เป็น ยู เอส บี หลายๆหลายๆลูกนะ แล้วก็จะมีตัวนี่ เห็นป่ะ อันนี้เป็น card reader นะครับ อันใหญ่อันเล็กนะครับ เราข้างหลังก็จะมี เอช ดี เอ็ม ไอ มีอะไรพวกนี้เรียบร้อยเลยนะครับ แล้วก็จะมี ยู เอส บี อีก สาม ตัวนะครับ ข้อเสียของอันนี้มีอย่างเดียวก็คือมันไม่มี ยู เอส บี ซี ก็จะตัวนี้นะครับ เอาไว้แบบพวกต่อพวกฮาร์ดดิสก์พวกอะไรทั่วๆไปนะครับ แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งสำคัญมากนั่นก็คือตัวนี้นะครับ Asus Sensor สิบห้า นิ้วนะครับ เป็น portable นะ เป็น เป็นจอ portable โอเค นอกนั้นก็จะเป็นพวกขาตั้งต่างๆนะ เดี๋ยวครูออมจะมา set up รวมกันนะว่าเวลาถ้า set up workspace หน้าตามจะเป็นยังไงนะครับ โอเค ส่วนใหญ่ก็ทำคลิปปกคลิปก็ทำมาทำแค่มาแค่นี้แหละ ไม่ได้ทำอลังการมากนะครับ เพราะว่า อลังการมากเดี๋ยวเสียพลังงานเยอะนะครับ ก็ขอแค่มันดูเด่นก็พอนะครับ โอเค นี่คือ Workspace นะครับสำหรับคนที่ จัดเต็มเลยนะ คิดคิดว่าจำลองว่ากลับมาที่บ้านแล้วกัน กลับมาบ้านแล้วหน้าตาประมาณนี้นะครับ ก็คือนี่ตัว จี พี ดี Win Mini Keyboard OKER นะครับ iPad อันนี้ไม่เกี่ยว อันนี้ไม่เกี่ยวนะ จะวางวางไว้แล้วแต่เราเลยวางวางให้มันดูเต็มเต็มเฉยๆนะครับก็เนี่ยครูออมตั้งไอจอตัวเนี้ย Senscreen เนี่ยเป็น main นะครับ ในการทำงานนะครับอ่าแล้วก็อันนี้ไว้เปิดก็เท่ากับมันมี หนึ่ง สอง สาม มันมี สาม จอนะครับไอตัวนี้ไว้เปิด Facebook เปิดอะไรก็ได้แล้วแต่เราเลย iPad ก็เป็นจอเสริมสำหรับวาดรูปด้วยนะครับ สิ่งที่ครูออมอยากจะ ให้เห็นเลยนะ เวลาที่เรามีกระเป๋าอย่างเงี้ยนะ อันนี้กระเป๋านะของตัว บี จี นะ มีรีวิวด้วยนะครับเดี๋ยวปุ๊บอ่ามาดูในช่องครูออมได้นะครับ ก็มันเนื่องจากมันอันแค่นี้ใช่ไหมเวลามันใส่เนี่ยกระเป๋าเนี่ยมันก็สามารถเสียบตรงไหนก็ได้นะเนี่ยอย่างเงี้ยจบเลยนะมันพกง่ายนะครับมันน้ำหนักมันเบา คือพูดง่ายมันพกง่ายพกพกง่ายมากเนี่ยใส่ได้สามารถใส่ได้เลยนะครับคือในเรื่องของการพกพาเนี่ยไอคีย์บอร์ดพับเนี่ยยังไงก็ได้เปรียบครับได้เปรียบกว่าทุกคีย์บอร์ดทุกรูปแบบเลย ถ้าเกิดเราเป็นคีย์บอร์ดรูปแบบอื่นล่ะถ้ามันคีย์บอร์ดอย่างนี้ นี่ว่าบางอะนะเวลาเราเสียบนะเดี๋ยวให้ดูให้ดูกันจ่าๆเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมมันมันมีโอกาสที่ปุ่มอ่ะมันจะไปเสียดสีนะครับเสียดสีหรือชนเนี่ยหรือเนี่ยดูเห็นเห็นปุ่มไหมครับปุ่มอาจจะหลุดหลุดได้เลยนะเนี่ยหลุดไปแล้วเนี่ยเอาเอาคืนเอาคืนมานะเอาคืนมาได้แต่เสียบกลับคืนไม่ได้เพราะหักขาหักเลย ดังนั้นนะสำหรับคนที่จะพกคีย์บอร์ดอะนะครับกะจะใส่แค่เนี้ยอย่างเงี้ยแบบพับจะดีที่สุดเลยนะครับ โอเค จบกันไปแล้วนะครับกับรีวิวนะครับคีย์บอร์ดพับได้นะของ OKER นะครับอ่าเดี๋ยวเราจะมาพูดว่ามันเหมาะกับใครข้อดีข้อเสียอะไรเงี้ยนะครับในการสรุปเลยนะครับอ่าอย่างแรกนะครับข้อดี อันนี้ข้อดีมันเลยนะ ก็คือมันพับได้อ่ะหนึ่งหนึ่งพับได้ การที่มันพับได้ก็อย่างที่รู้กันก็คือมันสามารถเก็บได้อะไรง่ายได้อย่างเงี้ยข้อดีที่สองสำหรับคีย์บอร์ดพับได้ทุกทุกยี่ห้อเป็นบลูทูธบลูทูธอ่ะมันจะทำให้เราไม่เปลืองช่องนะครับช่องแบบ ยู เอส บี นึกออกปะข้อดีที่สามนะน้ำหนักเบา ตัวนี้น้ำหนักไม่ถึงสองร้อยกรัมนะแล้วข้อดีที่สี่นะครับข้อดีที่สี่ก็คือมันสามารถใช้กับอุปกรณ์ได้แทบทุกอย่างเลยใช้กับมือถือก็ได้นะครับใช้กับแท็บเล็ตก็ได้ iPad ก็ได้ คอมก็ได้ แต่อันนี้ครูออมในรีวิวทั้งหมดใช้กับคอมนะครับ ใครจะซื้อมาใช้กับ Android ก็ใช้ได้นะแต่ถ้าเกิดใช้กับ Android ต้องโหลด มันจะต้องโหลดโปรแกรมบางตัวเพิ่มนะ ให้มันสามารถใช้เปลี่ยนภาษาอะไรได้นะ ยุ่งยากนิดนึงนะ ข้อดีที่ ห้า ปุ่มมันใหญ่ดี ใช้ได้นะ ดีกว่าตัวนี้ไอตัวนี้ไอตัวนี้ไม่บอกยี่ห้อแล้วกันว่าจะใช้ข้อที่หกนะ มี Touch Pad นะครับ อันนี้ใช้ได้จริงนะอันนี้ใช้ได้จริงเลยนะ คือโอเคกดลื่นเลย อ่า โอเค เรามาพูดถึงจุดสังเกตนะ จุดสังเกตที่หนึ่งที่หนึ่งนะ เป็นจุดที่เพิ่งสังเกตเมื่อกี้เลย ปุ่ม Alternate ปุ่ม Alternate มันไม่อยู่เนี้ย เออ ตอนนี้ครูออมให้ตกเลยนะเทียบแล้วปัดตกนะสำหรับคนที่ซื้อมาทำงานกราฟิกนะ เพราะว่าคุณจะต้องปรับตัวมาใช้ Alternate ตรงเนี้ย แล้วก็สังเกตที่สองนะครับมันเป็นบลูทูธสามนะ ซึ่งน่าผิดหวังมาก <laughs> นะ ก็คือมันช้านะค่อนข้างช้านะ จุดจุดสังเกตข้อสามนะ ไม่ต้องซื้อมาเล่นเกมนะครับ ไม่เหมาะด้วยปุ่มด้วยการกดด้วยอะไรพวกนี้นะ อาจจะไม่เหมาะมากนะครับ ข้อที่สี่นะ พอใช้จริงนะ พอใช้จริง layout การกดยังต้องปรับตัวอีกพอสมควร เออ ก็พูดง่าย layout ยังยังยังแบบเก๊กๆกังๆอยู่นะ พิมพ์ยังพิมพ์สัมผัสแล้วยังกระตุกอ่ะ อ่ะ มาพูดถึงความเหมาะสมแล้วกันนะครับ พูดถึงข้อจุดดีจุดสังเกตแล้วความเหมาะสมของมันนะ มันเหมาะคนที่พก handheld อ่ะเนี่ยเครื่องเครื่องเกม handheld อย่างเงี้ย เออ เหมาะนะ แล้วก็ใช้กระเป๋าอย่างเงี้ย หรือกระเป๋าเล็กกว่านี้นะฮะ เออ ไอไอพับได้เนี่ยเหมาะนะฮะ แต่ถ้าเกิดคุณจะเอาไปพิมพ์นิยายแบบเต็มที่เลย การทำกราฟิกเต็มที่เลย อะไรเงี้ย หรือเกมด้วยอะไรเงี้ยนะ อ่า ลองหา layout ที่ที่ใช้ง่ายกว่านี้ พิมพ์ง่ายกว่านี้ดีกว่านะ หรืออันซื้ออันใหญ่กว่านี้ ยอมอันอันใหญ่นี้ดีกว่า เต็มสิบครูออมอาจจะให้สักเจ็ดแล้วกันนะครับ เพราะว่าหนึ่งคือราคาไม่แพงนะ พอจริงๆมันตัวตัวมันเองนะ ด้วยตัวมันเองไม่ได้มีข้อเสียอะไรที่เป็นพิเศษนะ ไม่ได้มี bug ไม่ได้มีอะไรนะ คือตัวมันเอง perfect พอสมควรเลยแหละนะครับ มันจะมาตายตรง layout เรื่องการทำกราฟิกเฉยๆที่ที่เป็นหลักๆนะครับ โอเคสำหรับคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับ น้องนะน้อง OKER นะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่สนใจตัวนี้นะครับเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะ Shopee ไว้ให้ข้างล่างนะครับสำหรับใครที่เห็นว่าเอ้ยคลิปนี้มีประโยชน์นะครับเออได้ทำให้รู้ตัดสินใจจะซื้อเนี่ยถ้าเกิดเห็นว่าเอ้ยเพราะคลิปนี้ทำให้ตัดสินใจได้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ วันนี้มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ